รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
เมื่อเดิมก่อนนั้นแผ่นดินสั่นนาไว้ ศักราชในสองสามสี่เก้า ปังทลายลงแห่งองค์ธาตุเจ้า ศรัทธาเร่งกำบำรุง บูรณาการไว้เป็นที่สูง สำเร็จเสร็จบุญบ่จ้า เจ็ดวันฉลองกองไปทั่วฟ้า ตรงกับเดือนห้าพอดี รำลึกเหตุการณ์จัดงานกู้ปี เป็นประเพณีสืบทอย กองหลวงนนทีดนตรีเป่งป้อย หีดหอยกินม่วนต้านงัน วัดเวียงเคียงคน ชุมชนนาสถาน ศีลธรรมสัมพันธ์เจริญรอบด้าน
ขบวนม้ารีบไต่เต้าตามมักราบแห่ ถึงวัดท่าเสด็จอันค่ายตั้ง เออราวกับแซงสันนามเรียกแหล่งพ่อ เหมือนทราบพระจักยั้งหยุดม้าแรมคืน พระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ขณะดำรงพระราชอิสริยยศ เป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เรื่องลิลิตพายัพกล่าวถึงการเสด็จประพาสมณฑลฝ่ายเหนือ จากเมืองลำปางไปเมืองพะเยา โดยทรงแวะประทับแรมที่วัดพระธาตุเสด็จ ลิลิตพายัพ แสดงให้เห็นว่าวัดพระธาตุเสด็จตั้งอยู่บนเส้นทางการคมนาคมของคนล้านนาโบราณ เส้นทางคมนาคมทางบกผ่านวัดพระธาตุเสด็จ ที่คนในสังคมล้านนาใช้กันอยู่เป็นประจำ มีชื่อเรียกตามภาษาท้องถิ่นว่า กองหลวง เส้นทางคมนาคมทางบกผ่านวัดพระธาตุเสด็จ ที่คนในสังคมล้านนาใช้กันอยู่เป็นประจำ มีชื่อเรียกตามภาษาท้องถิ่นว่า กองหลวง ซึ่งหมายถึง ทางหลวง หรือ ทางเกวียนนั่นเอง
ชาวบ้านสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ถนนพหลโยธินน่ะถนนหมายเลขหนึ่งที่ปัจจุบันนี้เป็นเป็นเส้นทางสายหลักเขาไม่ได้ใช้รถยนต์เขาใช้ทางเกวียนน่ะสมัยก่อนเนี่ยชาวบ้านใช้กองหลวงเดินเลาะเลียบตามแม่น้ำวังเดินจากลำปางมาถึงที่วัดพระธาตุเสด็จเนี่ยจะใช้เวลาประมาณหนึ่งวันพอดีเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดของวัดพระธาตุเสด็จเนี่ยจึงเป็นจุด เรียกว่าเป็นจุดพักที่สำคัญน่ะนะฮะคุณจะมาค่ำตรงนี้พอดี
วัดพระธาตุเสด็จจึงเป็นเสมือนเส้นทางสายประวัติศาสตร์ที่เปิดให้ผู้เดินทางทุกระดับชั้นตั้งแต่กษัตริย์เจ้าเมืองตลอดจนพ่อค้าวานิชและบุคคลทั่วไป นอกจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทรงแวะประทับแรมณวัดพระธาตุเสด็จคราวประพาสมณฑลฝ่ายเหนือ ผู้มีบรรดาศักดิ์ในดินแดนล้านนาก็ได้ใช้วัดพระธาตุเสด็จเป็นที่พักค้างคืนเช่นเดียวกัน เช่น เมื่อคราวกบฏเงี้ยวปล้นเมืองพะเยา พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า เจ้าหลวงเมืองพะเยาลี้ภัยจากเมืองพะเยาก็ได้ใช้วัดพระธาตุเสด็จเป็นที่พักค้างคืนระหว่างเดินทางด้วยเช่นเดียวกัน บริเวณศาลาบาท มักเป็นจุดที่ชาวบ้านในชุมชน พบเห็นผู้คนที่ใช้เส้นทางกองหลวงแวะพักค้างคืนอยู่เป็นประจำ เพราะการแวะพักที่วัดพระธาตุเสด็จย่อมหมายถึงความสะดวกสบายในด้านที่พักอาศัย และความสมบูรณ์พร้อมในด้านอาหารการกิน อีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้วัดพระธาตุเสด็จเป็นที่พักแรมของนักเดินทางก็คือ วัดพระธาตุเสด็จตั้งอยู่ไม่ไกลจากชุมชน ชุมชนศรัทธาวัดพระธาตุเสด็จล้วนมีความใกล้ชิดและสัมพันธ์กับวัดพระธาตุเสด็จมาตั้งแต่สมัยโบราณ
ตั้งแต่เกิดมาก็ตึงหันอยู่นี่ละเจ้า มีความผูกพันกันในวัด เพราะว่ามันเป็นวัดของเฮาปู่ย่าตาทวดของเฮาก็อยู่ในนี่ อยู่ที่นี่ เปิ่นไปวัดเฮาเป็นน้าอ่อนอยู่เฮาก็ไปด้วยเปิ่น พอที่เฮาจะย่าได้เฮาก็ย่าเจ้า
ภูมิใจมาก มันมีของกินปู่ย่าตายายเขาทำไว้ให้ ที่ไหนที่ไหนก็ไม่เหมือนบ้านเรา ภูมิใจ ตายอีกกี่ชาติก็ขอมาเกิดที่นี่
ชุมชนศรัทธาวัดพระธาตุเสด็จยังเป็นชุมชนที่มีคติความเชื่อเกี่ยวกับวัดพระธาตุเสด็จในรูปแบบเดียวกัน
แต่ก่อนเนี่ยนะวัดพระธาตุเสด็จนี่นะคือมันจะกู้กันกับวัดพระธาตุลำปางหลวงนะเวลามีมีงานวันมาฆบูชาเนี่ยนะเปิ้นแค่หยอดหยอดชัดนี่นะเปิ้นจะวิ่งไปหากันนะ
เป็นแก้วนะที่ว่าแก้วอันออกไปเป็นแสงเนี่ยไป
เดือนห้าเป็ง
อย่างนี้เดือนห้าเป็น
พอการสวดเบิกเนี่ย พอดึกๆมาเปิ่นก็จะออกมา เป็นแสงไหลขึ้นไหลลงเนี่ย
หมู่ผมก่อนก็เป็นน้อยๆก่อนก่อนสวดกำคืนก็วันศีลมาทำผมก็ยังหันนะยงยงยงนี่นะขึ้นลงขึ้นลงนะ
หันม้าม้าเขามันหายในวัดเนี่ยมันลงในวัดเนี่ยเนี่ย
มันจะมาที่พระธาตุเนี่ย
เมื่อใกล้ถึงช่วงเดือนห้าของทางล้านนา ซึ่งตรงกับเดือนกุมภาพันธ์ ชาวบ้านในชุมชนศรัทธาวัดพระธาตุเสด็จ ก็จะร่วมกันตรัสเตรียมงานสำคัญประจำปี ที่มีความสำคัญกับวัดพระธาตุเสด็จ นั่นก็คือ ประเพณีเดือนห้า หรือประเพณีเดือนห้าเป็ง
คำว่าเป็งเนี่ยมันก็คือคำว่าเพนนั่นแหละก็คือวันเพ็ญของเดือนห้าทางเหนือซึ่งมันจะเท่ากับวันมาฆบูชาพอดีนะฮะเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมันเป็นช่วงเดือนที่เรียกว่าคุณเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วอะนะครับมันก็เพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดงานประเพณีงานบุญอะไรต่างๆเนี่ยก็จัดขึ้นในช่วงที่แบบคุณเริ่มว่างแล้วเริ่มรีแลกซ์ผ่อนคลายแล้วนะครับมันก็จะเกิดขึ้นในช่วงเวลาเนี่ย
จุดเริ่มต้นของประเพณีเดือนห้าเกิดขึ้นจากการซ่อมแซมพระธาตุในช่วงเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบเก้า เมื่อบูรณะแล้วเสร็จจึงมีการจัดงานเฉลิมฉลอง เจ็ดวันเจ็ดคืน ในช่วงเดือนห้าของล้านนา นับตั้งแต่นั้นมา ชาวลำปางจึงยึดเอาเดือนห้าเป็นช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลองพระธาตุเสด็จ
การมีพระธาตุเป็นศูนย์กลางมันทำให้เกิดประเพณีอะไรต่างๆยึดโยงศรัทธาของคนเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้อง
ประเพณีเดือนห้าถือเป็นประเพณีสำคัญที่ในอดีตเจ้าหลวงผู้ครองนครลำปางจะต้องเดินทางมาร่วมงานและถวายเครื่องสักการะแด่องค์พระธาตุอยู่เป็นประจำ ในขณะเดียวกันตำแหน่งที่ตั้งของวัดพระธาตุเสด็จที่อยู่บนเส้นทางกองหลวงก็ทำให้มีผู้ศรัทธาจากที่อื่นๆมาร่วมประเพณีเดือนห้ากันอย่างล้นหลาม
ย้อนกลับไปเมื่อสักสามปีที่แล้ว ผมกับทางท่านเจ้าอาวาสวัดปงสนุกเหนือ ก็คือท่านพระธิการน้อยนฤตโมเนี่ยได้ทำการสืบค้นเอกสารโบราณของวัดปงสนุกเหนือ เราก็พบ เอกสารฉบับหนึ่งซึ่งไม่มีปกหนังสือไม่รู้ว่าเรื่องอะไร พอไปอ่านเนื้อหาดูเอากลายเป็นเนื้อหาวรรณกรรมเหมือนกับกลอนก็คือล้านนาเราเรียกว่าคร่าว ผมก็เลยนำเอกสารชุดนี้มาปริวัติ มันไม่ได้ยาวมาก ผมก็เลยเอามารวมกับฉบับอื่นๆ เรื่องอื่นๆ ก็เลยกลายเป็นหนังสือขึ้นมาเล่มหนึ่งก็คือมองประวัติศาสตร์ผ่านวรรณกรรม ในส่วนของประเด็นเรื่องวัดพระธาตุเสด็จเนี่ยในเนื้อหาก็กล่าวถึงการที่เจ้าหลวงวรญาณรังสีเนี่ย หลังจากที่ท่านได้ขึ้น เป็นเจ้าหลวงเมืองนครลำปางเนี่ย ท่านก็ได้รำลึกถึงบุญคุณของ พระราชบิดามารดาก็คือเจ้าหลวงคำสม ท่านเป็นลูกของเจ้าหลวงคำสม ท่านก็เลยอยาก สร้างกองกุศลอุทิศให้บรรพบุรุษ ก็จะหล่อหงส์สำริด ตัวหนึ่ง แล้วก็เสา สำหรับใส่หงส์เนี่ย ก็จะเป็นไม้แกะสลักประดับด้วย แก้วจืนนะกระจกจืน ซึ่งในรายละเอียดในวรรณกรรมเนี่ยระบุชัดเจนว่าการเตรียมการใกล้ถึงประเพณีเดือนห้าเป็งก็จะให้คน ชักลาก เสาขึ้นมาก่อน ผ่านแม่น้ำวังเอาใส่แพลากขึ้นมาตามแม่น้ำวังนะฮะให้มารอที่นี่ ส่วนองค์เจ้าหลวงเนี่ยท่านก็ตั้งขบวน ช้างขบวนม้าให้ขุนนางข้าทาสบริวาร พระสนมพระมเหสีอะไรต่างๆเนี่ย เสด็จตามขบวนมามาถึงที่นี่ ก็พรรณนาถึงเรื่องรูปแบบพิธีกรรม บรรยากาศของงานไม่น่าเชื่อว่าสิ่งที่ท่านเห็นเมื่อหนึ่งร้อยหกสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยยังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้ มันมองภาพในอดีตเนี่ยกับณปัจจุบันไม่ต่างกันเลย
วรรณกรรมหรือข้อมูลหลายๆส่วนในลำปางนะครับ เราต้องขอบคุณ นักวิชาการหลายๆท่านในลำปางที่ได้อุตสาหะในการเรียบเรียงข้อมูล เมื่อเราอ่านแล้วเมื่อมาเชื่อมโยงกับภาพปัจจุบันเราเหมือนเห็นภาพในอดีตที่กลับคืนมา เพราะว่าบางประเพณีของวัดพระธาตุเสด็จในปัจจุบัน มันเหมือนอย่างเดียวกับที่บรรยายไว้ใน วรรณกรรมเมื่อสองร้อยปีก่อน นะครับการละเล่นผีเป็ดผีโขนก็ยังมีปรากฏในปัจจุบันหรือแม้กระทั่งประเพณีการส่งน้ำพระธาตุโดยวิธีชักสายขึ้นไปเนี่ยก็ปรากฏอยู่ในวรรณกรรมนี้ด้วยและการเวียนเทียนในยามค่ำก็เป็นภาพที่เราเห็นว่ามันคือภาพในอดีตที่เดินได้ เหมือนย้อนอดีตกลับไปได้
ภาพถ่ายที่เก่าที่สุดเมื่อประมาณ ห้าสิบหกสิบ ปีที่แล้วเนี่ยเราก็ยังเห็นกิจกรรมเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นการแห่เครื่องสูงรอบพระธาตุนะครับ เอาเครื่องสูงไปส่งน้ำที่แม่น้ำวังเนี่ยเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้วก็ยังมีทุกวันนี้ก็ยังมีเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่เป็นตัวตนสำคัญเนี่ยของตัววัดพระธาตุเสด็จ
สมัยผมเป็นอายุราวๆสักยี่สิบห้าปีนี่ครับผมก็เลยมาตีกลอง แห่เคียงหลวงที่เป็นงานประเพณีเดือนห้าเป็งนี่ครับก็มีคนหลายครับมาช่วยกันครับ ช่วยดาครัวเคียงหลวงนี่ครับ ต้องได้บอกครับเขาจึงมาช่วยครับชะทาวัฒนธรรมเจเด็ดนี่ครับ
ถึงประเพณีมาเราก็จะทำทีหนึ่ง ก็จะได้เอออธิษฐานว่าเออสรงน้ำพระธาตุให้ชุ่มเนื้อเย็นใจนะให้กับลูกหลานนะ ให้เป็นสิริมงคลแก่ร่างกายของเรา
การอัญเชิญพระอุปคุตจากแม่น้ำวังเพื่อมาทำหน้าที่ในการรักษาคุ้มครองให้การจัดงานประเพณีเดือนห้าที่จะมีตลอดนั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ช่วงย่ำรุ่งนั้นก็ประมาณตีห้านะครับเมื่อฟ้าเริ่มสางแล้วพระสงฆ์จะเจริญพุทธมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรพระสงฆ์ผู้เป็นประธานก็จะนำผ้าขาวซึ่งปิดพระพักตร์องค์พระพุทธรูปเพื่อเปิดผ้าออกมาแล้วก็เปรียบเสมือนว่าพระพุทธรูปองค์นี้นั้นได้ตรัสรู้ สัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่เรียบร้อย
ในวันนี้เก้ากับผมขอถวายความเคารพ พระมหาเถรานุเถระพระเถระทุปีตุอาวภิกษุสามเณรทุกรูปทุกคนที่ได้มาร่วมมณฑลพิธีในวันนี้ชื่อว่าวัน ปาเวณีหาเป็ง พระสงฆ์น้ำพระธาตุจินะเจ้าพระธาตุเสด็จอันเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์เคารพกันมายิ่งเมินนานหลายร้อยปีผ่านมา
นอกเหนือจากส่วนที่เป็นพิธีกรรมในประเพณีเดือนห้า ก็ยังมีกิจกรรมอีกส่วนหนึ่ง ซึ่งถือว่ามีความน่าสนใจเช่นเดียวกัน คือกิจกรรมด้านความบันเทิง การละเล่น และการออกร้าน
คืองานประเพณีเดือนห้านี่สมัยแต่ก่อนเนี่ย แม่ก้าแม่ขายเปิดละคนก่อนเปิดก็จะหาบุงมาขายของตามบ้านได้เพาะมะขามหวานแต่ก่อนที่ว่ามะขามหวานบ้านเสด็จอีเนาะมะขามหวานมันจะเอาอย่างเพชรบูรณ์มันเดียวมันจะมีมันจะมีการขยายพันธุ์แม่ก้าจะนั่งเต็มหมดเปิดจะตั้งแถวนะตั้งแถวสุดออกถนนสายปุ่นนะครับสมัยก่อนคนบ้านเนี่ยร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจะมีนะครับถ้ามันจะมีงานประเพณีเดือนห้านี่มันได้กินนะครับ
เวลาจะถึงงานเดือนห้าเปิ่นก็เกณฑ์เจ้าบ้านเนี่ยไป ตักน้ำตาเนี่ยเป็นน้ำบอตาเนี่ยมาใส่
ตักน้ำตา
น้ำต้นหายน้ำต้นมาคือชะทากินนี่นี่มี <laughs> สมัยนี้นี่มีน้ำต้นนะเนี่ยเนี่ยเมื่อก่อนสมัยเมื่อก่อนเนี่ยอันแม่เป็นละออนจำได้จ้ะเนี่ยงานเดือนห้าก็นี่ม่วนนะเมื่อก่อนนะ
อ๋อแต่ก่อน มันน่ะ มีมีจ่อยมีจ่อยมีซอด้วยนะ
ฟังเรื่องเล่าจากชาวบ้านเนี่ยสมัยก่อนก็จะมีความคลึกครื้นนะฮะเพราะว่าเป็นเป็นประเพณีที่อยู่ในช่วงฤดูหนาวอ่ะนะครับ ชาวบ้านก็จะมา ถือว่าเป็นงานใหญ่ของของคนเมืองลำปางเลยนะครับ
เรามาตอนเดือนห้าเปงเราจะเห็นว่า นอกจากการแห่เครื่องครัวตาลเครื่องไทยทานเนี่ยเสร็จแล้วร่างทรงอะไรทั้งหลายเนี่ยก็พากันฟ้อนรำที่ข่วงหน้าวัด มันเป็นเรื่องเฉพาะกิจที่เกิดขึ้นในภาคเหนือเท่านั้นแล้วก็ เฉพาะกิจที่นี่ด้วยความสนุกมันไม่ได้มีแค่นั้นมันมีเรื่องของสินค้าสินค้าพื้นเมืองต่างๆชาวลำปางทุกวันนี้รู้หมดว่าถ้าเดือนห้าเป่งต้องมาซื้ออะไรที่บ้านเสด็จ
เดือนห้าต้องซื้ออะไรที่นี่จ้ะ
ส้มปล่อย ต้องพุ่งเป้ามาที่นี่อาหารพื้นเมือง พืชผักพื้นเมืองผ้าทอฝ้ายอะไรต่างๆโอ้มีเยอะมาก
จุดเด่นของงานเดือนห้าวัดพระธาตุเสด็จที่ผมสัมผัสได้ นะครับคือมันยังเป็นงานที่จัดโดยชุมชนและชาวบ้านก็คือไม่มี organize ในการจัดเท่าที่มาเจอนะครับก็คือไม่ใช่แค่เช้าเย็นดึกนะครับหลายวันด้วยพิธีส่งน้ำองค์พระธาตุก็ส่งกันอยู่ทั้งวันเพราะชาวบ้านหลั่งไหลมาเรื่อยๆมหรสพที่เริ่มในช่วงเย็นการออกร้านกาดมั่วครัวแลงประเพณีเหล่านี้ฮะมันอยู่ท่ามกลางบรรยากาศที่ผู้คนหลั่งไหลมามากมายจากทุกสารทิศ
สมัยก่อนผมเป็นละอ่อนผมหันคนเต็มวัด แล้วก็จะได้หันไออย่างแปลกๆ เช่น ช่วงที่เปิ่นแฮ ผีขน เวลาตอนเมื่อคืนมาฟังเบิก ผมยังเข้าใจในความรู้สึกลักษณะของการสวดก็จะเป็น มีทำนองเฉพาะ มีเสียงนกห้องพ่อง มีเสียงฟ้าห้องพ่อง มีเสียงทุกอย่าง ผมก็ยังรู้สึกว่าเปิ่นเล่านิทานกะร้องเพลงกะ มันก็ม่วนไปแหมยัง
เป็นมีการหลอบวัดเนี่ยจะ ชาวบ้านก็มาขายของเต็มเลยรอบวัดนี่เลยค่ะ สุดวัดเนี่ย คนก็น่าแต่ก่อนประเพณีเพิ่นเนาะถ้าเป็นวันเกิดของพ่อแม่ก็จะมาทำบุญที่วัดเนี่ยมัสยิดตาวัดเนี่ยจะสำคัญที่สุด
มีพิธีกรรมอย่างหนึ่งที่รับรู้กันนะครับก็คือเขาเรียกว่าประเพณีสืบชะตา การสืบชะตาเนี่ยก็โด่งดังมาตั้งแต่สมัยของ อดีตเจ้าอาวาสองค์ที่แล้วพระครูรัตนาคมนะครับทำให้คนเนี่ยเวียนเข้าเวียนออกวัดอยู่นะครับโดยเฉพาะคนที่เป็นคนในท้องถิ่นเนี่ยเขาจะรู้ว่าที่วัดพระธาตุเสด็จเนี่ย มีความสำคัญในเรื่องการทำพิธีสืบชะตาได้ดีนะครับ
มาจากกรุงเทพค่ะ เคยมางานบุญเดือนห้าค่ะ แล้วก็วันนี้ก็มาร่วมงาน สืบชะตาค่ะ ครั้งแรกเลย
ผมนั่งรถไฟจากเชียงใหม่ครับมาลงที่สถานีรถไฟลำปางแล้วก็นั่งรถประจำทางจากสถานีรถไฟลำปางมาที่นี่ครับผมตั้งใจจริงๆครับคือมาร่วมพิธีสืบชะตาประจำปี
วัดพระธาตุเสด็จจึงมิใช่มีเพียงแต่บริบทที่สัมพันธ์กับกลุ่มเจ้านายผู้ครองนครลำปางหรือกลุ่มคหบดีท้องถิ่นแต่เพียงเท่านั้น กลุ่มชาวบ้านในชุมชนใกล้เคียงก็ล้วนเป็นฟันเฟืองเล็กๆที่ทำให้วัดพระธาตุเสด็จยังคงดำรงอยู่ได้ในฐานะศูนย์กลางของคนในท้องถิ่น วัดพระธาตุเสด็จกับชุมชนศรัทธาวัดพระธาตุเสด็จเป็นตัวอย่างของการอยู่ร่วมกันระหว่างภิกษุกับฆราวาสวัดกับชุมชนที่เกื้อกูลกันในหลายรูปแบบ วัดเป็นที่พักพิงให้กับผู้เดินทางเป็นที่พึ่งทางใจ และเป็นที่รวมความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของคนในชุมชน ขณะเดียวกัน วัดจะเจริญรุ่งเรืองได้ก็ย่อมต้องอาศัยแรงกายแรงใจจากบรรดาญาติโยม ความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันทั้งสองที่เข้มแข็งย่อมเป็นกลไกสำคัญที่ผลักดันให้พื้นที่แห่งนี้มีทั้งความเจริญในด้านวัตถุควบคู่ไปกับความเจริญทางด้านศีลธรรมวัฒนธรรมและประเพณี ความเจริญทั้งสองประการคือรากฐานของชุมชนที่จะทำให้คนในสังคมทุกคนสามารถอยู่ร่วมกัน ด้วยความเข้าใจซึ่งกันและกัน Amarin Tiwi.